ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการเปรียบเทียบระหว่าง DPI iPhone กับ DPI ของ Android นะครับ จะเป็นไงก็ฝากไปรับชมด้วยนะครับผม
What are you waiting for? What are you waiting for? It's not time to be the sheep. Only all black out. What are you waiting for? What are you waiting for? It's not time to take.
โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคเพื่อนๆหาเพชร Free Fire นะครับผม
โอเคครับผมอย่างแรกนะฮะเราต้องเข้ามาที่เว็บ respect shop dot net นะครับผมแล้วก็ทำการสมัครสมาชิกได้เลยนะครับผมผมจะเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับเพราะว่าง่ายดีนะ โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่ระบบเสร็จสิ้นนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่มของรางวัลนะครับเพราะว่าตอนนี้คือผมเติมมาแล้วนะครับสองร้อยเครดิตนะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Lucky Spin Diamond นะครับผมคือเวลาสุ่มได้ก็แบบเพชรเข้าตัวอัตโนมัติเลยนะครับผมเพียงแค่กรอก ยู ไอ ดี ของท่านนะฮะโอเคตอนนี้คือผมมีอยู่สองร้อยเครดิตนะครับผมผมมาเริ่มการสุ่มเลยดีกว่านะครับปึ๊บอ่าสามารถกดสุ่มได้เลยนะสุ่มครั้งละสิบเครดิตนะครับผมเฮ้ยคนครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกเอ้าครั้งแรกก็ออกเลยนะครับผมพันห้าร้อยเอ้ยไม่ใช่พันห้าร้อยพันหนึ่งพันสองวัดคือแบบครั้งแรกออกเลยทุกคนแบบสิบเครดิตอะคือคุ้มนะครับผมคือแบบโคตรคุ้มอะจริงๆปึ๊บเอ้าครั้งที่สองออกแล้วเดี๋ยวเฮ้ยคนเราไปผมไม่ได้มันออกง่ายจังเลยทุกคนคือแบบอันนี้คือแบบผมเติมด้วยตัวเองนะครับผมคือแบบงงมากเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาครั้งนี้เฮ้ยเดี๋ยวคือแบบไม่มีเกลือสักครั้งเลยนะผมคือสุ่มยังไงก็ได้วัดเดอะเฮ้ยเดี๋ยวผมงงเลยนะจริงจังปึ๊บรอบนี้รอบนี้โอ้เฮ้ยอุ๊ยเกือบได้เมื่อกี้โอเคผมไม่น่าบอกเลยว่าสุ่มยังไงก็ได้นี่ไงเกลือมาแล้วทุกคนมาผมขอสุ่มเรื่อยๆเลยกันนี่คือเป็นแบบที่ผมใช้บ่อยพอสมควรนะครับผมโอ้โหไม่ได้แล้วไม่นะมาครั้งนี้แหละปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยคิดว่าจะเกลือทุกคนได้พันแปดร้อยวัดเดอะแล้วกันนะครับเฮ้ยอีกแล้วทุกคน เฮ้ยตอนนี้ได้กี่เพชรแล้วเนี่ยเราดูได้ไหมอะเราดูของรางวัลที่ได้รับโอ้โห นะครับผม อ่าระบบกำลังทำงานอ้าว โอเคเอ้าผมเพิ่งไปกดรีเมื่อกี้ผมได้อะไรเอ้านี่ไงของรางวัลออกแล้วเมื่อกี้ผมไปกดรี <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมเมื่อกี้คือเหมือนจะบั๊กนิดหนึ่งนะครับผม
โอเคครับผมตอนนี้เพชรก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ไปสุ่มกันได้นะครับเว็บ respect shop dot net นะครับผม ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็มาอยู่กับผมนะครับ FAMMOZY กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการเปรียบเทียบระหว่าง DPI Android กับ DPI ของ iPhone นะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับคือเราต้องมาทำการปรับ DPI ของ iPhone ก่อนนะครับผมอย่างแรกนะครับคือการเข้ามาที่ตั้งค่าของ iPhone นะแล้วก็เลื่อนหาคำว่าการช่วยการเข้าถึงนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับผมโอเคพอกดเข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็หาคำว่าการควบคุมสวิตช์นะครับผมอยู่ข้างล่างคำว่า Face ไอ ดี เลยนะครับผมแล้วก็ทำการกดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับผมแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างเลยนะครับผม ปึ๊บปึ๊บแล้วก็หาคำว่าการลื่นไหลของเคอร์เซอร์นะครับผมอันนี้ก็คือ DPI ของ iPhone นะครับผม DPI ตั้งต้นของ iPhone นะครับจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะปรับไปที่ ห้าสิบ นะครับผมแล้วเราก็จะไปแบบทดสอบกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็ ห้าสิบ แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปทดสอบกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย ก็สำหรับ iPhone นะครับคือโทรศัพท์ iPhone อ่ะคือแบบ iOS คือมันเป็นเครื่องที่มันค่อนข้างหันจอเร็วหรือว่าเป็นเครื่องที่ตอบสนองดีอยู่แล้วนะครับผมคือเราไม่จำเป็นต้องปรับ DPI ก็ได้ แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่อยากหันหน้าจอเร็วขึ้นก็ปรับ DPI นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมลองมาล่างหัวให้ดูดีกว่านะครับสำหรับ iPhone ฮะคืออันนี้คือแบบ สมมุติว่าเราแบบซื้อเครื่องมาใหม่ๆแล้วเรายังไม่ปรับ DPI นะก็อยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะครับผมเดี๋ยวผมลองยิงให้ดูนะฮะปึ้งอ่าเข้าหัวเป็นไงทุกคน มันก็ยิงได้ปกตินะครับผม เนี่ยมันก็ยิงเหมือนแบบธรรมดาปกตินะครับผมแค่แบบหันยิงปุ๊บช้าลงทำอะไรช้าลง แต่ว่ามันก็แบบยังเร็วเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปตั้งไอวอลให้ดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันแบบจะหันจอเร็วหรือเปล่านะครับ ปั๊บอ่ารอไอวอลมา ปึ๊บอ่าคนมาเนี่ยผมจะลองหันซ้ายขวานะครับก็หันเร็วนะครับผมปึ๊บอ่ามานี้ปึ๊บปิด อ่าโดนตรงนี้ยิงปิดอ่า ก็สำหรับ iPhone แบบ DPI พื้นฐานหรือว่า DPI ให้มากับเครื่องก็ผมว่าก็เร็วเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูส่วนของ Android กันเลยดีกว่านะครับผมคลิปนี้คือเราจะมาเปรียบเทียบไงทุกคนคือเราเราไม่ได้มาสอนแบบเต็มๆนะครับคือเราเอามาเปรียบเทียบนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของ Android กันเลยดีกว่านะครับ
โอเคครับผมก็มาอยู่กับการตั้งค่าของ Android แล้วนะครับผมอย่างแรกคือเราจะมาปรับ DPI ก่อนนะครับผมอย่างแรกนะครับคือเราเข้ามาที่การตั้งค่านะครับแล้วก็เลื่อนไปหาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับผมคืออันนี้นะครับทุกคน ถ้ามองไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าโทรศัพท์ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะทุกคนแล้วก็ทำการกดเข้าไปนะฮะ ปั๊บพอเรากดเข้าไปแล้วนะครับผมให้หาคำว่าเวอร์ชันนะครับผมคือตรงนี้นะครับคือเหมือนตัว i นะครับผมแล้วก็ทำการจิ้มเข้าไปเลยแล้วก็หาคำว่าหมายเลขบิลนะครับผมแล้วก็ทำการกดรัวๆเลยนะครับผมให้ขึ้นว่าตอนนี้อยู่ในโหมดผู้พัฒนาแล้วแต่ว่าคือตอนเนี้ยผมอยู่ในโหมดผู้พัฒนาแล้วนะครับผมผมเลยแบบไม่จำเป็นต้องกดย้ำอีกนะครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้แบบอยู่ในโหมดผู้พัฒนานะให้ทุกคนทำการกดย้ำนะครับมันจะนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับผมแล้วก็จะไปอยู่ในโหมดผู้พัฒนานะครับผมแล้วก็ทำการกดย้อนกลับเลยครับผมปั๊บปั๊บแบบนี้นะครับผมแล้วก็นะครับผมให้กดไปคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผมกดเข้าไปเลยปึ๊บพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมแล้วเราก็เลื่อนหาคำว่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับคือเป็นที่สำหรับปรับ DPI นะครับผมแล้วก็ทำการกดเข้าไปเลย ปึ๊บ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาเลยนะครับผมนี่แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า ดี พี นะครับผมเออความกว้างต่ำที่สุดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนี่ไงทุกคนความกว้างเล็กที่สุดนะครับผมนี่สามร้อยหกสิบนะครับคือ DPI พื้นฐานของ Android ทุกเครื่องนะครับผมทุกเครื่องจะให้มาที่สามร้อยหกสิบนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันที่สามร้อยหกสิบกันก่อนเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการเปรียบเทียบกับ DPI ห้าสิบ ของ iOS นะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย
กันในเกมแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองมาทดสอบเล่นกันเลยดีกว่านะครับเครื่องผมค่อนข้างที่จะกระตุกพอสมควรนะครับผมผมก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้เล่นใน Android สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกระตุกนะครับผมแล้วก็ทำคลิปที่ค่อนข้างที่จะยากนะเพราะว่ามันค่อนข้างกระตุกนะครับผม Android ก็ไม่ใช่ว่าจะแบบจะอ่อนจะกากเสมอไปนะครับคือถึงเครื่องจะแหลกนะบางคนก็ชนะผมมานะครับผมคือมันอยู่ที่ฝีมือเรานะครับผมทุกๆอย่างเลยนะ แต่ว่าโทรศัพท์ก็มีผลนะครับผมก็เราก็นำแบบการปรับหรือว่าการตั้งค่าทำให้ลื่นขึ้นที่ผมสอนไปก็ลองเอามาประยุกต์ใช้ดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองกับปืนลูกซองนะครับผมเอาเป็นปืนอะไรดีสเปซดีกว่านะเพราะว่าเมื่อกี้เราเล่นแต่ลูกซองนะครับผม ปึ๊บโอเค แบบนี้นะครับผมผมจะมาลองหันหน้าจอให้ดูสักรอบนะครับอันนี้คือผมจะมาแบบแตะเบาๆนะปึ๊บ ปึ๊บอันนี้ก็พอสมควรครับแบบเร็วพอสมควรนะเพราะว่ามันเป็น Snap หกหกห้า ด้วยนะครับผมคือเครื่องค่อนข้างหน้าจอใหญ่ทำให้แบบหันจอง่ายกว่าเดิมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองมาลากหัวนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาแบบวางเออผมกดผิดเดี๋ยวเราลองมาวางเป้าไว้เหนือหัวแล้วก็ลากแบบตัวเจนฮะปั้งอ่าเอาใหม่นะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้มันกระตุกนะทุกคนอ่าติดหัวนะฮะ ปั๊บอ่ามีติดตัวกันบ้างนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นใน Android นะครับอาจจะไม่ค่อยชินนะฮะโอเคเดี๋ยวเราลองไปตั้งไอวอลให้ดูดีกว่านะครับสำหรับ DPI พื้นฐานของ Android นะครับผม คือเป็นแบบนี้แหละทุกคนเราไม่ได้จับอะไรนานมันก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควรนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะสมมุติว่ามีคนยิงผมมาอุ้ยเมื่อกี้กระตุกนิดนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับไม่มีปัญหานะครับผมตรงมีคนยิงมาตั้งไออ่าก็ตั้งได้สบายนะครับผมก็ไม่ได้ว่าแบบช้าเลยนะผมผมรู้สึกว่าพอพอดีนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าควรที่จะแบบปรับขึ้นมานิดนึงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของ DPI ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Android กับ iPhone นะครับผมไปดูกันเลย โอเคครับผมเดี๋ยวรอบนี้เรามาทำการปรับ DPI ของ iPhone สัก แปดสิบ แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกัน สาม ระดับนะครับ จะมีระดับแบบพื้นฐานระดับกลางแล้วก็ DPI สูงสุดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราทำแบบนี้นะครับผมโอเคต่อไปคือเราจะปรับสัก แปดสิบ แล้วกันจะอยู่ประมาณกลางๆนะครับผม แปดสิบ ปั๊บปั๊บปั๊บอ่าแปดสิบ นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ iOS นะครับทุกคน โอเคครับผม ตอนนี้คือเราก็มาอยู่กับ DPI แปดสิบ ของ iPhone นะครับผม คือสังเกตได้ง่ายๆนะครับ คือตอนนี้ผมหันจอเร็วขึ้นเลยนะผมสังเกตนะ แต่ว่าก็ยังมีความรู้สึกเหมือนยังฝืดๆอยู่นะครับผมยังแบบหันแบบไม่เร็วแบบสุดๆนะ เดี๋ยวผมลองแบบไปยิงคนในฟรีสไตล์นะครับผม ข้อดีนะครับยิ่ง DPI เยอะ ยิ่งหันจอเร็ว แต่ว่าข้อเสียนะครับก็มีตามกันนะครับผมก็จะทำให้แบบกินแบตมากขึ้นนะครับผม ก็ iPhone กับ Android นะครับก็จะเห็นข้อเสียแบบกับข้อต่างได้ชัดเลยนะครับผมโอเคครับข้อแตกต่างของ DPI แปดสิบ ของ iOS นะครับผมก็รู้สึกว่ามันหันมาเร็วขึ้นนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ค่อยต่างจากไอแบบไม่ได้ปรับนะครับไม่ค่อยต่างจาก DPI ห้าสิบ สักเท่าไหร่เลยดีกว่านะครับผมเอาง่ายๆคือมันไม่ค่อยต่างกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของ Android กันเลยดีกว่านะครับแบบเปรียบเทียบกับ DPI แปดสิบ ของ iPhone นะฮะผม โอเคครับผม อันต่อไปนะครับคือ DPI ที่ผมใช้ประจำครับตั้งแต่สมัยผมทำช่องแรกๆนะครับสำหรับคนที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆก็จะรู้นะครับว่าผมใช้ DPI เท่าไหร่นะครับผมก็คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อันนี้คือผมใช้ตั้งแต่แบบสมัยแบบทำช่องช่องคลิปแรกเลย ก็คือใช้ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมก็มาทำการปรับกันเลยดีกว่านะครับผมแล้วเราก็ทำการเข้าไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ นี่ข้อเสียเลยนะครับผมคือพอปรับปุ๊บเห็นไหมทุกคนสังเกตได้ไหมครับผมเพราะว่าตัวหนังสือนะครับจะเล็กลงทันทีนะครับผมคือแบบข้อเสียมันก็ต้องเป็นตรงเนี้ยแหละครับผมคือแค่ข้อเสียตรงเนี้ยจุดเดียวนะทุกคนผมว่าถ้าสมมติเวลาเราปรับ DPI แล้วแบบขนาดตัวหนังสือเท่าเดิมแบบเนี้ยมันเหมือน iPhone ไงมันก็จะดีเหมือน iPhone นะแต่ว่าอันนี้คือแบบตัวหนังสือเล็กลงนะครับผมแต่ว่าหันจอเร็วขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราลองไปทดสอบหันจอกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็มีกับ DPI ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับคือจะเห็นได้ชัดเลยนะครับผมแบบหันจอรอบเดียวนะเดี๋ยวผมลองมาทำให้ดูนะครับปึ๊บเห็นไหมคือมันเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับผมจาก สามร้อยหกสิบ นะครับผมผมแนะนำนะครับอันนี้เป็น DPI ที่ผมพูดจากปากเลยครับผมผมผมว่าผมแนะนำ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมผมว่าประมาณนี้กำลังดีนะครับอันนี้คือไม่รู้ว่าทุกคนจะปรับเท่าไหร่นะครับอันนี้คือที่ผมแนะนำนะครับผมก็ประมาณนี้นะทุกคนแบบมันไม่เร็วเกินไปแล้วมันก็ไม่ช้านะครับผมแล้วก็ตัวหนังสือก็จะไม่เล็กเกินไปด้วยนะครับผมก็จะมีประมาณนี้สำหรับ DPI ห้าร้อยเจ็ดสิบ ของ Android นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็มากับ DPI สุดท้ายของ iPhone ครับ iPhone จะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมมาปรับให้มันตันเลยดีกว่านะทุกคนปั๊บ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 หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็มีกับ DPI หนึ่งร้อยยี่สิบ ของ iPhone แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองมาแลกปืนกันก่อนเลยดีกว่านะครับโอเคแลกปืนเสร็จละเดี๋ยวผมทดสอบโอ้โหทุกคนคือแบบมันเห็นได้ชัดเลยนะครับผมเพราะปกติคือผมเล่นอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบไงแต่ว่าถ้าเรากลับแบบไปเล่นช้าแล้วกลับมาเล่นเร็วเหมือนเดิมอ่ะมันจะรู้สึกว่าเร็วแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับผมเร็วมากเลยนะครับผม ก็เห็นได้ชัดนะครับสำหรับ DPI หนึ่งร้อยยี่สิบ ของ iPhone นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูส่วนของลากหัวกันดีกว่านะครับมาเดี๋ยวผมจะลองลากเป็นตัว J แล้วลองเป้าวางไว้บนหัวนะปั้งอ่ะติดเหมือนเดิมนะครับผมปั้งเอายิงไม่โดนเอาใหม่นะฮะ ปั้งอ่ะติดเหมือนเดิมนะฮะอ่ะติดเหมือนเดิมนะฮะผมก็สำหรับการลากหัวนะครับมันก็เร็วเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ลากติดนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราลองมาลอง Desert นะฮะปึ๊บ ปึ๊บอ่าติด ปึ๊บอ่าติดอีกแล้ว โอเคครับผมก็สำหรับ DPI ของ iPhone นะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับผมข้อดีของมันนะครับคือมันจะหันหน้าจอเร็วมากนะครับผมแต่ว่าข้อเสียนะครับก็คือมันอาจจะเร็วเกินไปนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะครับสำหรับ DPI นะครับผมผมก็บอกไม่ได้นะว่าคนนี้ควรปรับเท่าไหร่คนนั้นควรปรับเท่าไหร่มันอยู่ที่ความถนัดนะครับผมเราถนัดเท่าไหร่เราก็เล่นประมาณนั้นนะครับผมเราไม่ควรที่จะเล่นให้มันเกินไปหรือว่าจะเล่นให้มันช้าไปเราควรอยู่ประมาณกลางๆนะครับกำลังดีนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของ Android กันบ้างเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลย โอเคครับผมก็มาอยู่กับการปรับ DPI อีกแล้วนะครับผมอันนี้คือเป็น DPI ที่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับมันอาจจะทำให้เครื่องพังเร็วมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าโทรศัพท์คือตัวหนังสือเล็กมากๆนะครับกว่าเราจะปรับขึ้นได้นี่ก็ค่อนข้างที่จะกดยากนะอีกวิธีหนึ่งเลยคือการกดปุ่มปิดเครื่องค้างไว้นะมันจะเป็นการ restart นะครับผมเวลาเราปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับตัวหนังสือก็จะเหมือนเดิมนะครับถ้าสมมุติเรากดปุ่มไม่ได้นะครับผมผมแนะนำเอาสักห้าร้อยเจ็ดสิบอ่ะกำลังดีแล้วทุกคนอันนี้คือผมกล้าพูดจากปากเลยนะครับผมผมว่าผมแนะนำห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับผมโอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำการปรับเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยก็เปรียบเทียบสักหนึ่งร้อยยี่สิบของ iOS แล้วกันนะทุกคนแต่ว่าผมแนะนำนะครับประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบนี่ก็ประมาณประมาณสักแปดสิบ เจ็ดสิบของ iOS แล้วนะครับผมผมว่าก็พอๆกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทำการปรับเก้าร้อยกันเลยดีกว่านะครับผมไม่รู้ว่าเครื่องผมจะระเบิดหรือว่าจะพังหรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่ได้ปรับนานแล้วนะครับผมโอเคกดไปเลย โอ้ยทุกคนมีค้างมีอาคารเฮ้ยได้แล้วโอ้โหดูตัวหนังสือดิแบบเล็กมากนะครับผมแทบมองไม่เห็นเลยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลย โอเคครับผมก็มาอยู่กับ DPI เก้าร้อย ของ Android นะครับผมก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ ของ iOS แล้วกันนะครับผมผมจะเปรียบเทียบแบบนี้เลยนะครับผมก็จะมีสามขั้นนะครับขั้นแบบปกติแล้วก็ขั้นกลางๆนะครับผมแล้วก็สูงสุดนะครับก็คือ เก้าร้อย นะครับสำหรับเครื่องผมผมว่าน่าจะได้ประมาณแค่เก้าร้อยนะครับอันนี้คือสูงสุดนะครับผมทุกคนก็สามารถลองไปทดลองหรือว่าลองไปทำได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองมาหันจอให้ดูกันเลยดีกว่าครับฟึบเห็นปะคือในผมหันรอบเดียวนะทุกคนเห็นได้ชัดเลยนะผมเพราะว่าแบบหันเร็วขึ้นเยอะเลยนะผมอันนี้คือเยอะกว่าแบบสามร้อยหกสิบกับห้าร้อยเจ็ดสิบหรือว่าห้าร้อยยี่สิบคือแบบ แตกต่างกันเยอะเลยครับผมอันนี้คือประมาณยี่สิบของ iPhone ได้นะผมแต่ว่าข้อเสียมันคือเห็นได้ชัดนะครับคือตัวหนังสือเล็กลงนะครับผมแล้วก็ทำให้เครื่องรู้สึกว่าเครื่องร้อนเร็วขึ้นด้วยนะครับผมก็เวลาใช้ก็เราก็ใช้ประมาณกลางๆอ่ะดีแล้วนะครับผมผมแนะนำนะครับแต่ว่านี้สำหรับคนที่แบบอยากลองหันหน้าจอแบบเร็วๆอยากลองสัมผัสการหันหน้าจอเร็วๆนะครับผมก็ลองมาสักเก้าร้อยประมาณนี้ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าข้อเสียเลยคืออีกอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้แบตหมดเร็วด้วยนะครับผมสำหรับ Android นะครับผมแล้วก็ทำให้เครื่องอาจจะพังเร็วมากขึ้นนะครับผม อันนี้ก็ลองมาทดสอบหรือว่าลองมาทดลองได้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปเปรียบเทียบสำหรับ DPI Android กับ iPhone ของผมนะครับถ้าอยากให้ผมทำคลิปเปรียบเทียบอะไรอีกหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับเอาอะไรมาวัดกันหรือว่ามา vs กันหรือว่าสอนเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างคลิปกันเยอะๆนะครับผมคลิปนี้ผมไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปฝึกใน Android ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาสอนนะครับผมไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมด้วยครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ครับไปเร็ว
I don't know what love is. Yeah, yeah, she told me to be honest. In my mind, all the time, see the wrong shit, yeah. In my mind, I see the wrong shit. In my conscience, I don't know what love Hop up on the plane, I'm on that new shit. I don't play no games, I really do this. Fuck up on my face, you know I'm popping too exclusive. Ball like N B A, I know they plotting on my movement. Triple three, my.